Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ อุ้มจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปปั๊มดวงตาไลฟ์สดใน Facebook กันค่ะ ส่วนวิธีทำนะคะจะทำยังไงนะคะ ตามอุ้มไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ก็ไปที่โปรแกรม LINE เลยเนาะ แล้วก็ไปกดเพิ่มเพื่อนนะคะ พิมพ์ ID LINE ตามที่อุ้มขึ้นชื่อให้ดูด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาลองซื้อไลฟ์สดนะคะใน Facebook กันนะคะ 60 นาทีนะคะจำนวน 1,000 ดวงตาค่ะ และนี่ก็คือราคาวิวไลฟ์สดนะคะ เพื่อนๆ จะแบ่งออกเป็น 60 นาทีกับอีกแบบหนึ่งคือ 90 นาทีนะคะ วันนี้อุ้มจะซื้อที่ 1,000 ดวงตานะคะ เวลาซื้อไลฟ์สดอย่าลืมแจ้งเวลาที่ต้องการจะไลฟ์สดด้วยนะคะเพื่อนๆ อย่างอุ้มนะคะ จะไลฟ์ช่วง 11 โมงเนาะ อุ้มก็จะแจ้งแอดมินล่วงหน้าค่ะ พอเราตกลงราคาเสร็จแล้วนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพ QR code แบบนี้มาให้เนาะ ซึ่งเป็นรูปภาพไว้สำหรับสแกนจ่ายเงินนะคะ ขั้นตอนง่ายๆก็แค่เซฟรูปภาพนี้ลงเครื่องเนาะ แล้วก็นำไปสแกนจ่ายในแอปธนาคารใดๆก็ได้ค่ะ ขั้นตอนการคัดลอกลิงก์ให้แอดมินนะ ก็ไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ กดจุด3จุดค่ะ เลื่อนลงล่างสุดนะคะ จะมีคำว่า copy เนาะ ก็ให้กด วิธีไลฟ์นะคะ ไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรากดคำว่า Live นะคะ แล้วกดคำว่า Go Live ค่ะ ระบบนะคะจะขึ้นตัวเลขนับถอยหลังเนาะ 3 2 1 จากนั้นนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีตัวสีแดงด้านซ้ายมือขึ้นด้านบนนะคะ นั่นหมายความว่าคุณกำลังไลฟ์สดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นดวงตาทยอยขึ้นพร้อมกันนะคะ ตอนนี้มี1คนดูแล้วนะ ตอนนี้เริ่มขยับแล้วนะคะเพื่อนๆ 26 แล้วค่ะ รอไม่นานเลยนะคะ ตอนนี้ยอดวิวนะคะกำลังทยอยขึ้นค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ ตอนนี้ 76 นะคะ แล้วก็ไป 101 นะคะ ขึ้นแบบเรื่อยๆเลย 127 แล้วค่ะ สังเกตด้านซ้ายมือนะคะ มุมขวาบนค่ะ ระหว่างที่ไลฟ์นะคะ เราสามารถพูดคุยกับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเราได้ค่ะ เห็นไหมคะ อุ้มพิมพ์คุยนะคะ มันจะมีข้อความให้เราพิมพ์คุยด้านล่างเนาะ ตอนนี้นะคะ ยอดวิวก็ 700 กว่าแล้วนะ ใกล้ความจริงแล้วนะคะ 800 แล้วค่ะ เราซื้อไว้ทั้งหมด 1,000 เนาะ 900 แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ 1K แล้วนะคะ ยอดครบแล้วค่ะ สุดยอดไปเลย รอยอดไม่นานเลยค่ะเพื่อนๆ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนปั๊มดวงตาไลฟ์สดนะคะใน Facebook เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่านะคะวิธีทำที่อุ้มสอนไปนะคะ จะเป็นวิธีที่เพื่อนๆเข้าใจง่าย ๆนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากได้ยอดวิวไลฟ์สดแบบอุ้มนะคะ ก็แอดไปเลยที่ Line ID ของร้านปั๊ม Follow นะคะ ร้านนี้นะคะให้บริการด้วยความจริงใจนะคะ ไม่มีการโกง ที่สำคัญนะคะแอดมินใจดี บริการดีแนะนำดีค่ะ สงสัยอะไรเขาตอบให้ได้หมดนะคะ และที่สำคัญนะคะ ร้านเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงค่ะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวยังไงอุ้มขอทิ้งชื่อร้านก็ทิ้งชื่อไลน์ไว้ในคลิปนี้นะคะ ใครสนใจแอดไปได้เลยค่ะ หรือถ้าใครสนใจนะคะขี้เกียจพิมพ์ไลน์ก็ไปที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้นะคะ อุ้มจะมีลิงก์ให้กดคลิกได้เลยค่ะ คลิกไปปุ๊บก็จะไปขึ้นหน้าไลน์เลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ